เปิดกล่องแบรนด์ fwee ที่พี่สาวเกาหลีหวีดกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ทุกคนคือเราได้กล่องจากแบรนด์ fwee พี่สาวเกาหลีคือหวีดกันมาก แล้วก็ในไทยก็หวีดกันด้วยเช่นกัน ก็มาดูกันว่าในกล่องนี้เราได้อะไรมาบ้าง เป็น 3D Voluming Gloss มา 2 สีนะ เป็นลิปกลอสตัวดังของเขา 2 สีนะ packaging คือหวีดมาก น่ารักอะก็เงามาก ตายตายอู้สีนี้สวย สีน่ารักมาก สีนี้คือโดนใจเรามาก สีนี้ก็น่ารัก เป็นแบบชมพูอมม่วงตุ่นๆเลยแบบ cool tone ที่แท้ สีน่ารักมาก ต่อไปเป็น Blurring Pudding Pot นะ อันนี้ก็ดังมากของเขา น่ารักมาก เป็นแบบ pot น่ารักอะกุ๊กกิ๊กมาก ก็ได้ไม้ทาลิปของเขามาอีกหนึ่ง ข้างในจะเป็นแบบนี้นะ เขาจุ่มๆน้องแล้วเด้งดึงแบบนี้อยากทำบ้างอะน้องดิ้มเด้งดึงจริงๆอะแบบพุดดิ้งเลยอะอันนี้เป็นสวอชสีนะ Pudding Pot สีแบบน่ารักมากดูแบบดูใช้ได้ง่ายใช้ได้ทุกวันอะเนื้อแบบเบอร์เบอร์เลยอะเออเลิศแล้วก็ได้เป็นอายแชโดว์หนึ่งได้เป็นเบอร์ 03 Pink ค่ะ สีแบบน่ารัก cool tone มากอะถือว่าให้สีมาเยอะมากเลยนะ 15 สีอะคือแบบใครเปิดมาไม่กรี๊ดบ้างอะสีสวยมาก อันนี้เป็นสวอชสี More Mood Eyeshadow Palette ค่ะ เป็นเบอร์ 03 Pink นะ ก็จะเป็นโทนชมพูเลยอะเท่าที่นิ้วสัมผัสนะก็อายแชโดว์ค่อนข้างเนื้อนุ่มเลย แล้วก็ไม่ค่อย fall out เลยอะเออ ดีมาก สี glitter จะเป็นแถวล่างนะคะ ดูข้างแบบวาวมากเล่นแสงสุดๆ มีถุงผ้านี้มาให้ด้วยเป็นแบบถุง fluffy อะดูดิ แล้วก็มีป้าย tag แบรนด์ด้วย fwee นะคะ แต่ข้างในเขามีอะไรใส่มาด้วยนะ เป็น blush สองอัน blush สองสีน่ารักมาก โทนแบบเป็นโทนน้ำตาลกับโทนชมพูอะอันนี้ที่เป็นโทนแบบน้ำตาลหน่อย อันนี้เป็นโทนแบบชมพูม่วงเลยอะเนื้อแบบเบลอๆคล้ายๆเนื้อพุดดิ้งอะซึ่งสีน่ารักมาก อันนี้ฉันอยากลองสุดๆ สุดท้ายในกล่องนะ เป็นพวงกุญแจ ที่เขาเอามาห้อยกระเป๋ากัน แล้วก็เอาลิป Pudding Pot อะมาแบ่งใส่ในนี้ได้นะ ก็เขาให้มาสองสีเลยอะเปิดข้างในมาก็จะเป็นกระจกจิ๋วๆอยู่ข้างในอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องตรงนี้ไว้แบ่งลิปใส่นะ ก็น่ารักมาก คือแบบ เอามาห้อยกระเป๋าอย่างเดียวก็แบบน่ารักมากแล้วอะ
คลิปต่อไปเราจะมาใช้เครื่องสำอางจากกล่องนี้ ใครอยากให้รีวิวอะไรในกล่องนี้เพิ่มเติมเม้นเอาไว้ได้เลยนะ